สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เคารพรักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้พวกเรา ได้เรียนรู้และเข้าใจอันอิสลาม นะครับใน หะดีษที่เรากำลังคุยกันก็คือหะดีษ สี่สิบหะดีษ นะครับของอิหม่ามนาวาวี นะครับหรืออัรบะอีนะอันนาวาวียะห์ นะครับซึ่งเป็นหะดีษที่รวบรวม เนื้อหา แล้วก็บทหะดีษสำคัญสำคัญในชีวิตของพวกเรา เพื่อย้ำเตือนเพื่อให้เราได้ปฏิบัตินะครับในหะดีษ ที่สิบซึ่งเป็นหะดีษที่เราเองก็ได้คุยมาบ้างแล้วนะครับแต่เนื่องจากบางทียังมีข้อที่น่าติดตามน่าทำความเข้าใจ เพิ่มเติมนะครับเราจึงยังคงได้เอาหะดีษบทนี้มาหยิบยกมาคุยกันนะครับในหะดีษที่ว่าอินนัลลอฮะตะอาลาฏอยยิบุนลายักบะลุอิลลาฏอยยิบะ นะครับในหะดีษบทนี้ที่รายงานก็คือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้พูดถึงคุณลักษณะของท่านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อะไรก็ตามที่อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือซิฟะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือพระองค์เป็นผู้ที่ งดงามและก็ดีเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับคำว่าดีเยี่ยมคำว่างดงามแน่นอนนะครับนั่นคืออะไรครับ หะดีษบทนี้ถ้าเราจะพูดถึงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นหะดีษที่พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตของพวกเรา นะครับการใช้ชีวิตของพวกเราพูดถึงเรื่องของ การดำเนินชีวิตของพวกเรา นั่นก็คือเรื่องของการกินการดื่ม หะดีษบทนี้จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการกินการดื่มของพวกเรานะครับซึ่ง เป็นเป็นชีวิตที่ท่านนบีเองหรือบรรดาอัมบิยะทั้งหมดนะครับที่อัลลอฮ์ส่งมาเนี่ยเราจะเห็นว่า นบีส่วนใหญ่หรือนบีทุกท่านเนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์ส่งมาให้เนี่ยให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตกับการประกอบสัมมาอาชีพ นะครับนั่นก็คืออาชีพที่ตัวเองทำจะต้องเป็นอาชีพที่ฮาลาล ก็คือเป็นที่อนุญาตนะครับที่ไม่ผิดต่อหลักการศาสนา นะครับเพราะมันจะมีผลกับการดำเนินชีวิตของพวกเรากับตัวเรากับครอบครัวกับลูกกับหลานกับสามีภรรยาแม้กระทั่งลูกเขยลูกสะใภ้เนี่ย มันมีผลทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้จะพูดถึงเรื่องของอัลอัมรุบิลอักลี เวลาเราจะกินอะไรเนี่ยนะครับต้องกินของที่ดี นะครับอันนะฮูซิมมะตุลมุรสลีแน่นอน การกินหรือการบริโภคเนี่ยนะครับคือแนวทางของบรรดารอซูลทั้งหมดที่อัลลอฮ์ส่งมาแล้วก็แล้วก็เป็นแนวทางของมุมินีน มุมินด้วยนะครับฉะนั้น การบริโภคของที่ดีนั้นถือว่าเป็น เป็นสื่อ เป็นมีอิทธิพลต่อชีวิตของมุมินทั้งหมดเลยนะครับว่าชีวิตเขาจะดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่ฮาลาลฮารอมในเรื่องของข้าวปลาอาหารที่เขากินนะครับและมันจะมีผลตอนไหนอีกตอนดูอาด้วย นะครับถ้าเราทำไมบางคนจะถามว่าดูอาของฉันอัลลอฮ์ไม่รับสักทีหนึ่ง ทั้งๆที่ก็ขอมาสิบ ยี่สิบปีแล้ว พี่น้องลองกลับไปเช็คตัวเราเองว่า ทุกวันที่เรากินอาหารกันอยู่ทุกวันที่เราดื่มน้ำกันอยู่ทุกวันที่เราเอาของเข้าปากเราเนี่ย เราเอาริสกี มาจากทางไหน หนึ่งตัวอาหารฮาลาลไหม นะครับเรากินของที่อัลลอฮ์ อนุญาตให้เรากินไหม หรือ ของสตังค์ที่เราเอาไปซื้ออาหารเนี่ยมันเป็นสตังค์ที่ฮาลาลหรือเปล่าเพราะมันจะมีผลกับเรื่องของดุอาเราด้วยนะครับว่าอาลากอบูลิลลาฮิลิอามาลีฮิและแน่นอนมันก็จะมีผลต่ออิบาดะห์ของเรา อัลลอฮ์จะรับละหมาดของเราไหม อาหารการกินมีผลอัลลอฮ์จะรับดุอาเราไหมอาหารการกินของพวกเรามีผลนะครับ เพราะท่านนบีบอกว่าอะไรอินนัลลอฮะตัยยิบุนอัลลอฮ์นั้นมีคุณลักษณะที่ดีงามลายักบารุอิลลาตัยยิบะอะไรก็ตามที่เราจะ ไปมอบเป็นผลงานของเราเนี่ย ผลงานของเราก็ต้องเป็นผลงานที่ดีด้วยนะครับ คำว่าตอยิบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลลอฮ์มุนัซซะฮุนอานินนะกออิสวัลอุยูบก็หมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคุณลักษณะที่อะไรครับที่ปราศจากข้อบกพร่องทั้งมวล นะครับและ ข้อ ตำหนิ ที่มนุษย์พึงจะมี อะไรที่มนุษย์มีข้อบกพร่องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มี นะครับวะอันนะฮูญัลละวะอะลาละฮูอันวาอุลกามาลาฉะนั้นอัลลอฮ์มีความสมบูรณ์ทุกรูปแบบอยู่แล้วในตัวของพระองค์นะครับฟิลเกาลีไม่ว่าอัลลอฮ์จะพูดอัลลอฮ์ก็มีความสมบูรณ์ในคำพูดของพระองค์วะฟิลฟิอลีหรือ พฤติกรรมที่ มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮ์ก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะครับฉะนั้นอัลลอฮ์สมบูรณ์ทุกรูปแบบนะครับในตัวของความเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ข้อบกพร่องทั้งหมด ที่เราจะพบในตัวของมนุษย์พบในตัวของสิ่งใดก็ตามเราจะไม่พบในตัวของผู้สร้างเราก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คืออิบาดะห์นั่นคืออะกีดะห์ที่มุสลิมทุกคนมีนะครับฉะนั้นอัลลอฮ์ตอยยิบุนบิมายัรญะอิลาดาติฮิฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์ดีแล้ว สิ่งที่จะไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีด้วย นะครับเหมือนกับเราเนี่ยเวลาเราบอกว่าเราจะอยากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี นะ บ้านเราเองก็ต้องก็ต้องดีด้วย นะครับไม่ใช่ว่าสภาพแวดล้อมดีแต่บ้านเราจะพังไม่พัง นั่นไม่ใช่ สิ่งที่เรียกว่าดีฉะนั้นความดีก็คือดีทั้งหมด อะไรก็ตามที่เรียกว่าดี perfect มันต้อง perfect ตั้งแต่ข้างในจนกระทั่งสู่ข้างนอกด้วยกันนะฉะนั้นอัลลอฮ์สมบูรณ์แบบในเรื่องของตัวของพระองค์เองวะอิลาอัสมาอิฮี ในเรื่องของพระนามของอัลลอฮ์ก็สมบูรณ์แบบทุกทุกพระนามที่พระองค์บอกเอาไว้นะครับวะอิลาซิฟาติฮีคุณลักษณะของอัลลอฮ์ก็ไม่มีข้อบกพร่องไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งจุดใดเราจะไม่พบข้อบกพร่องใน คุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคำว่าตอยยิบคำว่าดีนะครับวัลมุสตะฮักลิลอิบาดะฮ์วะฮดะฮูฉะนั้นอัลลอฮ์จึงเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่เราบอกว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าด้วยเหตุที่พระองค์ไม่มีข้อบกพร่องอะไรเลย จะพูดถึงเรื่องอะไรอัลลอฮ์ไม่พบสิ่งนั้นที่เป็นข้อบกพร่องข้อรังเกียจนะครับวะฮุวัลมุสตะฮัก ฉะนั้นเราจึงยอมที่จะให้อัลลอฮ์เป็นเจ้าเราเนื่องจากพระองค์มีความสมบูรณ์ในทุกรูปแบบนะครับในส่วนที่เรียกว่า สมควรที่จะรับการอิบาดะห์เพียงพระองค์เดียว ฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดต้นหะดีษบทนี้บอกว่าอินนัลลอฮะฏอยยิบอัลลอฮ์ทรงงดงามทรงสมบูรณ์และอัลลอฮ์จะไม่รับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับฉะนั้นความหมายคำว่าลายักบันก็หมายถึงอัลลอฮ์จะไม่รับก็คืออัลลอฮ์ไม่พอใจ การที่อัลลอฮ์เราจะไม่รับของใครก็แสดงว่าเราไม่ชอบ คนนั้น ใช่ไหมครับ เอามีคนยื่นสตางค์มาให้เราแต่เราไม่ชอบที่หน้าคนให้สตางค์เราถามว่าเราจะเอาตังค์ไหมเราก็ไม่เอาฉะนั้นมีคนมายื่นอิบาดะห์ให้อัลลอฮ์ฉันละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ฉันซอดากอฮ์เพื่ออัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ไม่พอใจ คนที่ละหมาดคนที่ซอดากอฮ์ นั่นแหละครับอัลลอฮ์ก็ไม่รับงานนั้นวะลายุฮิบบุอิลลัตตอยยิบฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่พอใจเรา และอัลลอฮ์จะพอใจสิ่งที่ ที่เรานำเสนออัลลอฮ์หรือเปล่า ฉะนั้นสตางค์ที่เขาให้เรามาเราบอกเราไม่พอใจเจ้าคนที่ให้สตางค์เราฉะนั้นสตางค์ที่ให้มาเราก็อาจจะบอกคุณไปขโมยสตางค์นี้มาหรือเปล่า ใช่ไหมคุณไปรังแกใครมาแล้วเอาสตางค์นี้ได้มาหรือเปล่าฉะนั้นอัลลอฮ์จึงไม่รับ ตัวของคนที่ให้อยู่แล้ว วะไอดอนยะนีลา นะอัลลอฮ์ก็ไม่ให้รางวัลอยู่แล้ว ฉะนั้นการงานที่ก็ทำมาอัลลอฮ์ก็ไม่ให้ผลบุญคำว่าอัลลอฮ์ไม่รับก็คืออัลลอฮ์ไม่ให้ไม่ตอบแทนรางวัลให้ไม่ตอบแทนผลบุญให้ฟะอินนะกะลิมะลายุกบันก็หมายถึง การที่อัลลอฮ์ไม่รับก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าอัลลอฮ์ไม่ ทำให้การงานนั้นมันเสียหายนะเราอุตส่าห์ทำขนมมานะให้ให้เจ้าบ่าวสมมุติ นะครับให้เจ้าบ่าวในงานวันแต่ง ทำอันนู้นมาทำไอ้นี่มาแล้วเขาไม่รับถามว่า มันก็เอาตั้งเอาไว้งานการงานนั้นก็เสีย นะคะอาหารที่ ที่ทำมาเขารับมาแล้วไม่รับ มันก็เสียหายใช่ไหมฉะนั้นก็คือความหมายก็คืออิบตอลุลอามันแปลว่าเราทำงานนั้นฟรี นะครับเราทำงานนั้นฟรีนะ แค่อิบตอลุสวาบหรือ ทำมาแล้วไม่มีผลบุญจะทำมาทำไม ใช่ไหมเราอุตส่าห์ทำงานในโรงงานมาทั้งเดือน นะครับแต่แต่หัวหน้าไม่จ่ายค่าแรงให้ถามว่า ก็เท่ากับว่าเราทำงานฟรีไป เราบวชมาทั้งปี ละหมาดมาทั้งปีแต่เราบอกว่าไม่รับแสดงว่าเราก็บวชฟรีละหมาดฟรีนั่นคือความหมายของหะดีษนะครับ ฉะนั้นอัลอามันกอดียะกะ มุจซิอันวะลายะกูนุมักบูลัน บางทีการงานเราได้ทำ นะครับแต่ไม่ถูกตอบรับ นะเช่นอะไรครับเช่น ก็คือเราได้เราได้ทำ มีศักดิ์แค่ได้ทำแต่ไม่มีผลบุญให้ อย่างเช่นหะดีษท่านนบีที่บอกว่าอะไรครับลายักบาลุลลอฮุศอลาตันศอลาตะอับดินอัลลอฮ์จะไม่รับการละหมาดของบ่าวคนหนึ่งนะครับอิซาอาบิกะ ที่บ่าวคนนั้นหนีออกจากนายของตัวเอง ฮัตตายัรจนกว่าจะกลับมา ก็แสดงว่าในช่วงที่หนีไปเนี่ย ละหมาดไป ก็ละหมาดฟรีไปก็คือได้ละหมาดแต่ไม่ได้รับผลบุญนะครับ ฉะนั้นหรือในหะดีษที่บอกว่ามันอัตากาฮินันเอาอัลรอฟันใครก็ตามที่ไปหาหมอดูหมอเดา ใช่ไหมครับ ลัมตุกบันละฮูซอลาตุอัรบะอีนะไลละตันการละหมาดของเขาสี่สิบคืนอัลลอฮ์จะไม่รับ ก็แสดงว่าเขาก็ได้แค่ละหมาดเฉยๆแต่ไม่ถูกบันทึกให้เป็นผลบุญนะครับ ฉะนั้นคำว่าไม่ถูกตอบรับก็คืออัลลอฮ์ไม่ให้ผลบุญกับการงานนั้น ฟาตะกอรฉะนั้นคำว่าลาตุกบันเนี่ยนะครับเราจึงเห็นว่า มันอยู่ในเรื่องของ การงานของพวกเรา ฉะนั้นอิลาอิบตอลิฮีก็หมายถึงทำไปฟรีๆนะ ขอดุอาก็ขอดุอาได้ได้แค่ขอแต่อัลลอฮ์ไม่ไม่ไม่ตอบรับ กามาฟีเกาลีเช่นว่าลายักบะลุลลอฮุศอลาตะฮาอิดอิลลาบิลขิมาต ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับตัวอย่างเช่นอัลลอฮ์จะไม่รับการละหมาดของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีรอบเดือนก็หมายถึงประจำเดือนมีแล้วนะครับอิลลาบิลขิมาตยกเว้นเขาจะมีผ้าปิดร่างกายก็หมายถึง มุสลิมะที่อากินบาลิกแล้วเนี่ยนะครับและไปละหมาดแต่แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ไม่ไม่ถูกเงื่อนไขการละหมาด เขาละหมาดไปอัลลอฮ์ก็ไม่รับและการละหมาดของเขา ยกเว้นว่าเขาจะมาแต่งกายให้ถูกต้องตามหลักการของศาสนาหรือในฮะดีษบทหนึ่งที่บอกว่าอะไรครับอัลลอฮ์จะไม่รับการละหมาดของคนหนึ่งคนใดที่มีที่เสียน้ำละหมาดจนกว่าจะกลับไปอาบน้ำละหมาด แสดงว่าละหมาดฟรีทำอิบาดะห์ในเรื่องนั้นฟรีๆนะครับฉะนั้น การงานที่เสียหายก็คือการงานที่ ที่ไม่ไม่ครบตามเงื่อนไขของมัน นะเมื่อไม่ครบตามเงื่อนไขของมันอัลลอฮ์ก็ไม่พอใจ นะครับฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์ไม่พอใจอัลลอฮ์ก็ไม่ให้ผลบุญ ฉะนั้นเราจึงแบ่งคำว่าเงื่อนไขเหล่านี้ออกเป็นสามประเภทด้วยกัน นะครับ ฉะนั้นสามประเภทนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ตรวจสอบตัวเราเองมันจึงพูดกลับมาหาความสำคัญของการใช้ชีวิตของพวกเราเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ จะรับการงานของเรานั้นขึ้นอยู่กับอามันของเราที่ทำ นะ ด้วยเหตุนี้เองเราจึงเห็นว่าหะดีษบทนี้มันจึงมีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของพวกเรา ฉะนั้น เราจึงต้องเอาหะดีษบทนี้เข้ามาเพื่อที่หรือนักวิชาการอิหม่ามนะวะวีจะเอาหะดีษบทนี้เข้ามาเพื่อให้เห็นความสำคัญว่าดุนยาของเราเนี่ยที่เราเป็นอยู่เนี่ยอย่าละเลยเรื่องของ การใช้ชีวิตของพวกเรา โดยเฉพาะสัมมาอาชีพที่เรา กำลังประกอบกันอยู่เนี่ย คุณจะละหมาดครบห้าเวลาแต่ยังทำที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยอยู่ นะครับคุณละหมาดครบห้าเวลาแต่ถึงเวลาคุณก็ดื่มเหล้าคุณยังแต่งกายไม่เรียบร้อยถึงเวลาคุณก็ละหมาด ยังทำตัวเป็นนะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เรามาเพศนี้เราทำตัวอีกเพศหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดทั้งปวง มันก็ มีผลกับชีวิตของพวกเราฉะนั้นคำว่าตอยยิบ คำว่าดีงามนะครับที่พบใน ในหะดีษบทนี้ก็คือตอยยิบยัดเยอิลัลอักวานฉะนั้นถ้าจะดีในชีวิตของพวกเราเนี่ย หนึ่งคำพูดต้องดีด้วย นะ เวลาเราจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ย ถามก่อนว่าปัจจุบันเราเองเนี่ย พูดกับคนอื่นดีไหมพูดกับพ่อแม่ดีไหม พูดกับครูบาอาจารย์ดีไหมพูดกับเพื่อนฝูงดีไหม นะครับพูดกับญาติผู้ใหญ่ดีไหมพูดกับเพื่อนบ้านดีไหมนะครับต้องเช็คตรงนี้ก่อนสองเช็คอะไรเช็คอัฟอานของเรา อะมานของเราอะมานของเราดีไหม นะครับ ที่เราทำอยู่ดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีแน่นอนครับมันก็อัลลอฮ์ก็ไม่รับการงานที่เราทำอยู่ ที่สำคัญก็คืออิอติกอดเราดีไหมหลักการศรัทธาของเราถูกต้องหรือเปล่า นะครับเพราะอันนี้ถือว่าเป็นตอยิบทั้งหมด นะ อะกีดะห์ต้องดีต้องถูกต้อง อะกีดะห์ดีคำพูดของเราก็ต้องดี การงานที่ปฏิบัติก็ต้องดีไม่ใช่ละหมาดแบบลวกๆไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ ตั้งใจที่จะละหมาด หรือเวลาจะอ่านก็อ่านแบบรีบๆหรือเปล่านะครับที่สำคัญก็คืออะกีดะห์ของเราถูกต้องหรือเปล่า นะครับฉะนั้น คนที่ดีนะครับมันก็จะต้องมีผลที่เป็นรูปร่างที่ดีเกิดขึ้นในสังคมของพวกเราฉะนั้นเกาลุตตอยยิบ คำพูดต้องดี อามาลุตตอยยิบการงานเราต้องดีเอะติกอตของเราก็ต้องดี เขาเรียกว่าดีสามอย่างนี่แหละมันจะทำให้การงานของเรานั้นได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น นะกออิดวัลอุยูบ ข้อบกพร่องที่เราพบใน ในตัวของมนุษย์เราจะไม่พบในตัวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นคำว่าตอยิบมีอะไรบ้างนะครับที่เราบอกว่าการงานดี คำพูดดียะติกอดดีเนี่ยนะครับฉะนั้นสามสิ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดของพวกเรา ว่า ถ้าจะขอดุอาเนี่ย สามข้อเนี่ยในชีวิตของพวกเราเป็นยังไง การหลักการศรัทธาของพวกเราเรายังไม่มั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายังไม่รู้ว่าอัลลอฮฺเป็นอย่างไร คุณลักษณะนามของอัลลอฮฺเป็นอย่างไรแน่นอนครับ อัลลอฮฺก็ไม่รับดุอาของพวกเราในขณะที่เราขอ ฉะนั้น ถ้าสิ่งที่เราไม่ดีนะครับร่างกายเราไม่ดีวิญญาณเราไม่ดี นะครับความเชื่อเราไม่ถูกต้อง คำพูดเราก็ไม่ดีด้วยการงานเราก็ไม่ดีด้วยนะครับแน่นอนครับลัมยุกฟาด อัลลอฮ์ก็ไม่ยกโทษให้กับเรา เพราะอัลลอฮ์ยังโกรธเราเรื่องนี้อยู่ ฉะนั้นเวลาเราไปขอเรื่องอื่นอัลลอฮ์ก็ไม่ให้เรา ใช่ไหมอัลลอฮ์ยังโกรธว่าเราพูดไม่ดี อัลลอฮ์ยังโกรธว่าเราปฏิบัติตัวไม่ดีอัลลอฮ์ยังโกรธว่าเราเชื่ออัลลอฮ์ ไม่ดีอยู่ ฉะนั้น เมื่อเราไปขอสิ่งอื่นที่เราต้องการตามความต้องการของเราเนี่ยมันก็ไม่ถูกตอบรับฟะอินนะฮูยุตอฮิดบินนา ฉะนั้นของต่างๆเหล่านี้นะครับ เวลาอัลลอฮ์จะแก้แค้นเราหรืออัลลอฮ์จะทำให้เราดีก็คืออัลลอฮ์ก็ต้อง ชำระล้างของพวกเรา ให้เราสะอาดก่อน วิธีการที่จะทำให้สะอาดในวันกิยามะห์ก็คือ ต้องให้ไฟนรกเป็นตัวล้าง พฤติกรรมเหล่านี้ที่ไม่ดีของเราก็นะครับฮัตตายัดกุลันญันนะห์ เมื่อไฟนรกมาล้างเราให้สะอาดแล้วเนี่ยเราจึงจะมีโอกาสได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิอันนันญันนะห์ทำไมเราบอกว่าคนที่ไม่ดีจะเข้าสวรรค์ไม่ได้ เพราะสวรรค์นั้นตอยยิบ สวรรค์นั้นรับแต่คนดีๆ รับแต่คนพูดดีรับแต่คนที่มีอามานดีรับแต่คนที่มี อากีดะห์ดีฉะนั้น ถ้าเราไม่ดีไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองเราจะเห็นว่า คำเตือนของอัลลอฮ์อยู่ในหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับมันเป็นคำเตือนที่รุนแรงมาก ให้ความสำคัญมากนะครับว่ามิงกุลิเกาลิน คำพูดของเราต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะครับอามานอามันของเราก็ต้องดีอิอติกอดของเราก็ต้องดีเพราะถ้าไม่ดีแน่นอน นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้การงานของเรานั้นไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะอัลลอฮ์ไม่รับ สิ่งที่ไม่ดี นะครับเมื่อคนดีแล้วของที่ดีแล้วแน่นอนครับเวลาเราเจอของที่ดีเราก็ไม่อยากได้ของที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของพวกเรา เช่นเดียวกันนะครับในอาณาจักรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดฉะนั้นคนที่จะไปอยู่ในอาณาจักรของอัลลอฮ์ได้ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้ ก็ต้องไม่มีคำว่าแปดเปื้อน สิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละครับมันจึงเป็นที่มาของหะดีษบทนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ไฟซอลอยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน